พวกญาติโยมอุตส่าห์นั่งภาวนาให้มันดีๆ ถ้าตายมันก็เป็นธรรมดาเราเกิดมาก็ต้องตายทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ตั้งใจภาวนา มันไม่ได้อะไรก็เอาพุทโธตัวเดียวอยู่นั่นน่ะว่ามันอยู่อย่างนั้นครึ่งชั่วโมง นะ อย่าให้มันไปคิดถึงบ้านถึงเรือนถึงข้าวถึงของถึงเงินถึงทอง เลือกสวนได้นาอย่าให้ไปคิดไป แล้วเดี๋ยวถ้าได้หัวใจนะมันจะไปไหนฮะ มึงจะดีพอกูเลย อย่างนี้มันก็ต้องสงบสิโยมฮะไม่ไม่ไม่เอาอย่างนั้นหล่อหล่อเลยแหละคิดพุทโธสองทีคิดไปถึงบ้านถึงเรือนถึงไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เสร็จอย่างนั้นอย่างนี้ใจจะสงบยังไงอ่ะฮะมันก็ไม่ได้บุญบุญก็ไม่ได้เลย ขาดทุน มาอยู่วัดแต่ หัวใจไปอยู่ที่บ้านมันเป็นอย่างนั้นมันก็ยาก เพราะนั้นเวลาเราเข้าวัดเข้าวาก็ต้องตั้งใจจริงๆบริกรรมพุทโธอยู่อย่างนั้น อย่าให้มันไป มึงไปแล้วเจ้าดื้อเจ้าด้านเจ้าเสือกด่ามันเข้ามึงอย่ากลับไปบ้านนี่กูจะมาอยู่วัดเออต้องเอาอย่างนั้น แล้วมันก็จะเกิดความสงบสิโยมอ่า ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมันก็ต้องเกิดความสงบ อย่างนี้ อ่าแล้วมันมันจึงเกิดความสงบ ว่ามันอย่างนั้น สิบนาทียี่สิบนาที สามสิบขึ้นไป ครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้าสิบชั่วโมงหนึ่งบางคืนถือเนเทเช็คกันนี้ก็นั่งแต่เราจะนั่งทั้งคืนต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ้างตัวนั้นถึงจะดี เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยมันต้องความจริงจริงจังๆใจใจต้องสู้ใจต้องเด็ดเดี่ยว นั่งสองชั่วโมงไม่ออก ถ้าเขาออกก็ต้องอธิษฐานต่อคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ไม่ได้สองชั่วโมง อ่า สมาธิไม่ออกมือก็ไม่ไม่กลางออก ถ้าเราไม่ได้สองชั่วโมงให้ฟ้าผ่าตาย นะ แผ่นดินสูบ ไฟไหม้ตายซะอ่าน้ำท่วมตาย แต่ก่อนเราต้องเอาอย่างนี้อ่า พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพถ้าเราทำไม่ได้อย่างนั้นให้มันตายลงไปเลย มันก็ต้องอย่างนี้อ่า นั่นแหละ อย่างนี้มันมันบังคับเราบังคับให้ทำ สร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศลเขาสร้างโลกสร้างสงสารสร้างจนกระทั่งแก่เฒ่าชราไม่ได้เอาไปสักแรงตายแล้วฮะ ในชินโสพลมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน ไม่ได้เอาไปเลยตายไม่ได้ทำลงสักอันฮะเขาเผาหมดนะ เหมือนกันเราก็เหมือนกันนะหากินหาอยู่จนตาแฉะตาหลังโกงหลังแข็งทุกอย่างทุกอย่าง ตายแล้วก็ไม่ได้เอาไปเลยเนี่ยคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่า เมื่อพวกโยมทั้งหลายได้มาบำเพ็ญ รักษาศีลอุโบสถ ถือศีลศีลห้า นุ่งเป็นพระขาวแม่ชี ชั่ว งานนี้ก็ยังดีนี่เรียกเรียกว่า มาเรามาสร้างประกอบการบุญการกุศลที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เหมือนเรา ที่ถูกเหงื่อถูกไคลที่มันสกปรกก็เอาสบู่สะสางให้ร่างกายสะอาด เหมือนเราเข้าวัดเข้าวาชำระจิตใจให้บริสุทธิ์หมดจดผ่องใส นั่นแหละก็เป็นทางบุญทางกุศลที่จะเกิดขึ้น แล้วบุญกุศลอันนี้ก็จะนำเราไปสู่ ยังปรโลกคือความสุข ในสัมปรายกภพ เอาละเท่านี้นะ พอแล้ว เดี๋ยวจะลาโยมกลับแล้วมันจะค่ำรถติด รถมารถติดแท้ๆอ๋อไม่ไหว ไม่รู้จะหลีกไปไหนถ้าห่อได้จะห่อไปซะเลย